วันนี้เอพาทุกคนมาอยู่ที่โครงการ Villagio พระราม 2 ครับ พามาดูกับอีกหนึ่งผลงานการต่อเติมห้องครัวครับ ที่พื้นที่ด้านหลังบ้านหลังนี้ที่อยู่ด้านหลังเอตรงนี้เลยครับ
Spend the day looking blank out the window, all looks gray in my tank. I'm stuck in limbo, nothing works in my head.
ซึ่งเป็นงานที่ต้องบอกว่าผสมผสานกันนะครับระหว่างในส่วนของงานกระจก งานอลูมิเนียม แล้วก็งานผนังปูนด้วยนะครับ เพื่อที่จะใช้ทำเป็นห้องครัวแบ่งส่วนทำเป็นพื้นที่ซักล้างด้วย ซึ่งพื้นที่ภายในห้องนี้ก็มีเนื้อที่ใช้สอยอยู่สักประมาณ 18 ตารางเมตรครับ และเมื่อเราเข้ามาด้านในตัวห้องนี้แล้วนะครับ เราก็จะเห็นว่า mood and tone ของห้องนี้เนี่ยเน้นไปเลยครับที่สีขาว สีครีม หรือว่าโทนสีอ่อนนั่นเองนะครับ คือเพื่อที่จะให้เข้ากันกับยุคสมัยหรือสไตล์ที่เราเน้นในเรื่องของความเรียบง่าย หรือว่ามินิมอลนั่นเองครับ มุมนี้จะเป็นมุมนั่งสบายๆ หรือดื่มทานอะไรเล็กๆน้อยๆครับ เป็นด้านที่ติดกันกับเพื่อนบ้านเลยมีการออกแบบให้เป็นผนังปูนทึบผสมกับกระจกบานฟิก เพื่อให้มีแสงเข้ามาและไม่รู้สึกอึดอัดด้วยเมื่อเรานั่งอยู่ภายในห้องนี้ครับ นอกจากนั้นยังมีประตูบานเลื่อนที่ใช้เข้าออกห้องนี้จากด้านนอกตัวบ้านได้ด้วย สามารถล็อกเพื่อความปลอดภัยและใช้งานได้สะดวกสบายมากๆเลยนะครับ เราลองไปดูอีกมุมพร้อม ๆ กันเลยครับ ด้านนี้จะเป็นแนวยาวประมาณ 8.3 เมตร เพื่อที่จะใช้วางเคาน์เตอร์ครัวซิงค์ล้างจานในอนาคต ทางเราเลือกใช้เป็นแบบผนังปูนและปูกระเบื้องแบบสวยๆ เพื่อความเหมาะสมในการใช้พื้นที่นี้นะครับ รวมถึงเราได้มีการเดินระบบน้ำไฟรอไว้ให้เรียบร้อยเลย เมื่อการตกแต่งห้องทั้งหมดเสร็จเรียบร้อยก็จะปิดบังพวกงานระบบนี้ทำให้ห้องสวยงามไม่ต้องเห็นงานเดินระบบลอยๆอยู่ในห้องเลยนะครับ ทีนี้เรามาลองดูในส่วนของหลังคาด้านบนของ A ตรงนี้ดูบ้างนะครับ เราจะเห็นว่ามีการปิดฝ้าฉาบเรียบให้สวยงามเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ รวมถึงมีการประดับประดาไฟไม่ว่าจะเป็นโคมไฟลอยแบบนี้ หรือว่าจะเป็นไฟดาวไลท์ที่ฝังไว้กับฝ้าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว รวมถึงด้านเหนือฝ้าขึ้นไปด้านบนเป็นแผ่นหลังคาที่ได้รับความนิยมมาก นั่นคือหลังคาไวนิลครับ สำหรับหลังคาไวนิลจุดเด่นที่สำคัญที่ทำให้ชนะใจเจ้าของบ้านหลาย ๆ ที่นั่นก็คือ คุณสมบัติของเขาครับ ในเรื่องของการกันความร้อนและสามารถดูดซับเสียงได้ดี เมื่อมีฝนตกลงมาครับ ซึ่งเราจะเลือกทำแบบไม่มีฝ้าก็สวยงามไปอีกแบบนะครับ และสำหรับใครที่กำลังมองหาการต่อเติมครัวแบบสวยๆแบบนี้นะครับ ก็คงเอาไอเดียของห้องนี้ไปปรับไปผสมกับไอเดียของตัวเอง แล้วทำมาเป็นพื้นที่ต่อเติมที่บ้านของตัวเองได้นะครับ ยังไงก็ถ้าใครอยากให้ A และ JR พาไปดูคลิปการต่อเติมหรืองานรูปแบบไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันมาที่ใต้ของคลิปนี้ได้เลยนะครับ ก็หวังว่าทุกคนคงจะได้รับประโยชน์นะครับ หรือว่าไอเดียดีๆ กับที่ A พามาดูห้องครัวในวันนี้นะครับสำหรับ A และ JR วันนี้ก็ต้องขอลาทุกคนไปก่อนแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า วันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ ชมคลิปนี้จบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ